สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอไส้กรอกอีสานแผ่นแป้งเวียดนาม ทำง่ายสะดวกรวดเร็วหอมอร่อยครับ วัตถุดิบหลักของเราก็เป็นหมูบด 400 กรัม ข้าวสวย 150 กรัม กระเทียมสับ 5 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชา พริกไทยป่น 2 ช้อนชา หมูบด 400 กรัม ตามด้วยข้าวสวย 150 กรัม กระเทียมสับ 5 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทย 2 ช้อนชา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วนวดต่ออีกประมาณ 5 นาทีครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะปิดพักไว้ 30 นาที ครบเวลาก็เตรียมห่อได้เลย นำแผ่นแป้งเวียดนามมาชุบน้ำ แยกหมูบดใส่ถุงละ 100 กรัม ปั้นให้กลมและแน่นพอประมาณครับ วางบนแผ่นแป้งเวียดนามแล้วม้วน ค่อยๆคลึงไล่ลมและม้วนไปเรื่อยๆ ม้วนจนสุดแผ่นแล้วเราก็พับริมเก็บปลายให้เรียบร้อย ค่อยๆจุ่มและทำไปทีละแผ่นจนครบตามสูตรนี้เราก็จะได้ประมาณ 6 ชิ้น เรียงใส่กล่องไว้อย่าให้ชิดกันนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวเก็บไว้อุณหภูมิปกติ 1 วัน ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ทานได้เลย วันนี้เราจะเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน ต้องเจาะรูเพื่อระบายอากาศเวลาทอดจะได้ไม่แตกครับ นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน อุณหภูมิ 200 องศา เวลา 20 นาที กลับด้านทุก 5 นาที วิธีนี้จะทำให้ไส้กรอกของเรามีสีสวยงามและกรอบครับ ไส้กรอกอีสานของเราหอมกรอบอร่อย ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ